เอาละครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ Bioshock Infinite Part 4 นะครับผมนะครับ โอเค เก็บก่อนนะ ทีนี้หลังจากจะสรุปเรื่องจาก part ที่แล้วนะครับ
Hey, you see a young girl? Is this some kind of sales pitch?
เฮ้ยเห็นเด็กผู้หญิง ไหม
Because I'm not interested.
อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ เราอธิบายเอาตรงนี้มีเงิน เก็บแป๊บนะ คือเราได้ตกมาตรงBattle Bay นะเอ้ย Battleship Bay นะ ก็คืออ่าวเรือรบนั่นเองนะครับผม อ่ะเก็บไม่ได้ นะ ทีนี้แล้วก็สลบไปฮะ ส่วนอลิซาเบธเขาไปเที่ยวไปเล่นก็ต้องตามหาตัวเขาเขาพอฟื้นขึ้นมานะ ตอนนี้ก็เก็บของก่อนนะครับผม หายทั่วครับ นี่ไง เอ้า เอ้ย ตรงนี้ผมไม่เคยเก็บอ่ะ มี achievement โอ้ยดีนะกลับมาเล่นใหม่ ไม่งั้นพลาดของดีของชม ตรงนี้มีของเพิ่มเลือดอะไรงั้นอะไรงี้แก แล้วผมพลาดอะไรปีกเยอะไหมเนี่ย เสียงเกมดังไปไหมครับ เดี๋ยว ขออนุญาตไปดูออกไปดูนิดนึงอะครับผม โอเค กลับมาอีกครั้งนะ
Hey,
เอ้ย
I'm looking for a young girl.
นี่ ฉันกำลังมองหาอย่างเกิร์ลใครเหรอใครเหรอพี่ชาย อะไรวะ
Airship. That could be our ticket out.
Airship เรือลอยได้ เรือบิน เรืออะไร airship นะฮะ ไปประมาณนั้น ดูหน่อยสิ Battleship Bay วิลเลียม ฟอร์แมน เขาเป็นคนสร้างนะครับ วิลเลียม ฟอร์แมนเนี่ย อ่ะ มีซอฟ ซอลเดอร์ อ้าว เข้าได้นะ ตรงนี้มีของเก็บเยอะแยะครับผม แต่ไม่มีเงินวะ อ่ะ นี่ไงพูดถึงได้เลย
The whole thing's rigged. All I want is fair pay.
ตรงนี้เขากำลังดูแลระบบน้ำอยู่อะ ไม่ต้องสนใจอะไร เก็บเงินอย่างเดียวฮะ เอ้า เก็บไม่ได้กำ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ลื่น ตรงนี้แหลก ตรงนี้ลื่น ตรงนี้แหลก อะไรวะ หันกล้องที
Maybe you and I should go for a walk.
บางทีฉันควรที่จะ เดินไปซื้อ เดินไปเอารองเท้าอ่ะ กำลังมอกันเลย ไม่ดี ไม่ดี ไม่มีเงินไหม เอ้ย เรามาดูแล้วนี่หว่า เอ้ย แต่ดูอีกทีก็ไม่เสียหาย เสียหลายอะไร ไม่มี เฮ้ยพี่ทำอะไรกันเลย นอนไม่ระวังเลยนะเจ๊ เดี๋ยวก็จับซ้ำซะนี่ ไม่ใช่แล้ว ผมไม่ใช่คนหื่นนะครับ อีใครมาทำก่อสร้างวะเออ เออ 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 ทำไมมันไม่ถล่มวะมึงเอาปูนซีเมนต์มาก่อใช่ไหมไอสัตว์เออเตะเตะ เด็กอยู่ไหนคือทำเด็กร้องไห้ผมก็เกลียดเด็กนะฮะ
This is the life.
นี่แหละชีวิตนะ
On real beaches, you've got to contend with all types.
ฉันคิดถึงพี่ชายแท้ๆของฉันเลยอ่ะยังมอกกันไม่เลิกเลยเนี่ยเดินมาทีก็มอที อาจจะสอบอ๋อสอบเต็มแล้ว เก็บซอได้ มีลม
Look at him, ladies. It's a crime someone doesn't get him a nice set of trunks.
ดู เขาสิ อ้าวบอกว่าดูสิเขาหน้าเหมือนอาชญากรที่ตามจับเอ้าไอ้เหี้ยก็กูนี่แหละเดี๋ยวกูยังไม่ได้หยิบปืนนะรอก่อนรอก่อน หรือเปล่า
Shall we say,
อะไรเอ่ย
take care of this?
อะไรไม่รู้โอ๊ย
Well, it's that or the shame on your family.
เขากำลังคุยกันในครอบครัวเปล่าคุยกับเพื่อนอะไรงั้นอะไรอย่างงี้ตรงนี้มีของไหมมีฮะแต่เราเก็บไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้น่าจะมีของไม่มีเว้ย โอเคสำรวจหมดแล้วนะ ทำอะไรกันเนี่ย exercise aerobic
Rush!
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
Tend your Hercules.
now
No panhandling, Yellow.
jump
Didn't you see the signs?
jump จะเอา jump เอาไม่ใช่นะนู้นนี่หว่า
All right, miss. Now put your hand a bit higher on the back of his leg.
เอาละ ทีนี้ก็ถ่ายรูปกันอยู่อะถ่ายกูด้วยดิเดี๋ยว
Right? It's fine where it is.
นี่ ชีส 2 บวก 2 เท่ากับ 4 ชีสถ่ายเลย
All day. Does anybody have a handkerchief?
ถ่ายเลยเอ้ยจะ
This cold's gonna end me.
ทำอะไรเนี่ย <laughs> คุณเอกถ่ายเลย ถ่ายเลย
I'm not going to tell you again.
โอ้แย่แย่แย่
I'm going to marry you.
นี่อะไรกันเนี่ ย
I've heard that before.
You have to believe me.
ฉันขอ ฉันแต่งงานเนี่ย
I don't love her anymore.
เชื่อฉันนะฉันไม่รักใครมากกว่านี้แล้วโอ้โห
Amazes me how
กำลังมอกันอย่างเมามัน โอเคอ้าวตรงนี้มีของ ไม่เดินมาไม่รู้เนี่ย เฮ้ยบอลชายหาดเตะเตะวอลเล่อ่ะเตะ
I can tell my wife is scared, but I don't know how to comfort her.
ฉั นพูดกับว่าโอ้คอมสต็อก
If he says he has a plan, then he has.
คอมสต็อกกำลังพูดดูแลพวก Vox อยู่ Vox ก็คือพวกกลุ่มปฏิวัตินะครับผมอ่ะเรามาอลิซาเบ ธมึงมาเต้นอะไรเฮ้
Hey, miss.
miss เฮ้คุณหญิง
Hey, miss.
เอ้
Miss
miss อลิซาเบธ
Elizabeth.
Oh, this is wonderful.
โอ้ยนี่มัน
Oh, come dance with me, Mr.
wonderful มากเลยมาเต้นกับ
DeWitt.
I don't dance.
ฉันสิ
Come on, let's go.
ฉันไม่เต้นไปกันได้แล้ว
Why? What could be better than this?
ไม่คิดว่ามันดีเยี่ยมเลยนะ โอ้
How about Paris?
โอ้
Paris, I don't understand.
ฉันไม่ เข้าใจอ่ะ
How could we get there?
It's where that airship's going, but if you want to stay and dance, we can...
เราต้องไปที่ นั่นอ่ะเวล ตรงนั้น มีเรือรบไอ้มีเรือบินเรือเหาะอะไรเงี้ย
Let's go right now.
โอเคเราจะไปที่ Airship กันนะครับ Lady Airship
It's hard to believe it's true.
ติด อะไรเนี่ยโอ้แย่แย่แย่ ไปไปอ้าว
You smell that?
ได้กินไหม
I've never smelled anything like that before, have you?
ฉันไม่เคยได้กินนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
Beaches I know don't smell much like that.
Beaches มันคือกลิ่น Beaches เหรอ ผ่านประตูเข้าไปมันยังเล็บไลเล็บไลกันอยู่เลย
Mr. DeWitt, Comstock. I've read about him. They say he can see the future.
ฉันอ่านเรื่องเกี่ยวกับเขา
Give a man a little power,
เขามองเห็นอนาคตด้วย
he falls in all kinds of love with himself.
อ๋อ ก็ ที่ผมอธิบายไปครับออกคอมสต็อกเขามี ประตูมิติเอ้ยใช่เขามีประตูเขามีเครื่องในการที่จะมองไปโลกคู่ขนานแล้วก็มองไปอนาคตได้นะครับผมนี่คือความสามารถของคอมสต็อกอะเขาก็เลยดูเหมือนพระเจ้าในเมืองโคลัมเบียนะ เปิดได้เว้ย หาของให้เรียบ เออ <laughs> มันจะมีไว้ทำไมเนี่ย เอาหาอะไรอลิซาเบธ อลิซาเบธ ก็ขอสรุป ความสามารถของเธอให้ฟังหน่อยก็คือเขาสามารถจะหาของให้เราได้นะในบางครั้งบางคราวก็จะ random มาบางทีเขาหาเงินให้เราฮะ
Ocean.
แล้วระหว่างการต่อสู้เขาก็จะ หากระสุนให้เรา
It's just a set of ladders and some rain catchers.
ได้ครับผม
Huh. That fall into the water did you no favors. I'll keep an eye out for something that might ease your pain.
นี่แปลไม่ทันวะ มันใช้ความสามารถในภาษาสูงด้วยนะเนี่ย ผมไม่สูงเท่าไหร่ Upper Boardwalk Boardwalk ก็คือทางเดินนั่นเองฮะ ทางเดินของ Battleship
Mr. DeWitt, here.
Bird.
คุณเดวิด
Or the cage.
Or perhaps the bird.
นกหรือว่ากรง
Nothing beats the cage.
These two again.
ไม่
How do...
เขาต้องเลือกกรงแน่นอน
Never mind.
อ๋อไม่เชื่อเลย
Look at these, they're amazing. Which one do you like more, this one or this?
เขากำลังถามว่า จะเอาอันไหนดีอะฮะ
The bird is beautiful and...
อันไหนเจ๋งเป็นคนต้องเลือกนกอยู่แล้วครับเพราะว่ากรงมันสื่อ
The one
Are you sure?
ถึงแบบไรอิสรภาพใช่ไหม
I'm sure.
I love it.
เดี๋ยวนะ
Surprising.
อ้าวมันหยิบกรง
Expected the cage.
If you're going to be a seclusion, then I shan't do this again.
อ๋อ <laughs> หยิบนกโอเคกูนึกว่ากูพลาด ซิ
Sophistry.
เดี๋ยวอ้าว เฮ้ยมึงไปไหนแล้ว
It's Fitzroy.
เฮ้ยอะไรเอ่ย
Look.
My God ลูกนั่น
You all right?
นายโอเคไหม
We should get out of here.
มันบ้านของฉันไปเถอะ อ่ะอยู่ไหนเนี่ย ตะลึงนะเซผลงานของกูฮะ ไม่ใช่นะซองเบิร์ดแม่งทำสเละใช่นะ ตรงนี้หาได้ตรงนี้หาของนะฮะ อ้าวตรงนี้มีมาซ่อนเดี๋ยวคิดว่าจะลอดสายตาบูเกอร์นะฮะ
Who knows what the prophet says? He tells us
อ่ะเก็บไม่ได้แล้ว
wise. It's okay. Where was the songbird in this?
โอเคโอเคหาของ Handyman อะไรเอ่ย พูดถึง Handyman เหรอ มีเงินเยี่ยม มีซอฟด้วย ไปทางนั้นได้ป่ะ อยากลองไปดูอ่ะ มันมีอะไรให้กดอ่ะ เอากินใส่ใหม่ได้ไหม นี่มีอะไรให้กดอีกอ่ะ ช่างมันเนอะ ขึ้นแล้ว อะไรเอ่ย
Sure you have a piece of photographic identification ready for presentation.
โอเค เพื่อความ ชัวร์
Put those arms up now.
ก็
Fingers apart.
ขอ
Legs apart.
ตรวจสอบ กระเป๋า
Stand still. Now hold steady.
เหมือนเขา ตรวจสอบอะ
I ain't getting through there.
I have just the thing.
ไปทางนี้ไม่ได้ครับ ต้องไปทางอื่นนะ แล้วก็ความสามารถของอลิซาเบธก็คือในการปลดล็อกนะ ปลดล็อก ล็อกเก็ตก็คือเขาสามารถปลดล็อกประตูได้นั่นเองนะ
You're a roguish
โดยการจะปลดล็อกได้ก็จะต้องทำการเก็บพวกกุญแจฮะ อุปกรณ์ใน
Did you learn to pick locks?
การปลดล็อกก็ตามจำนวนที่จะใช้ในการปลด
Trapped in a tower with nothing but books and spare time.
ล็อกนะครับ โอเค นี่คือความสามารถของอลิซาเบธ นะ
You would be
ถือว่าช่วยได้เยอะ เลยนะ
surprised what I know how to do.
ถือว่าช่วยตอนกูอยู่คนเดียวด้วยนะ <laughs> มันช่วยดีเยอะกว่าตอนเราอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
With more. Oh, <laughs> hello, sir. Don't you pay me no never mind. Just some foolishness, you know.
บ่นอะไรวะ
<laughs> Just monkey shines.
เอ้า มี เอ้า เอ้ย กระเป๋าตังค์ โอเค
Booker! I found these silver eagles.
บุ๊ก เกอร์ เนี่ย
There's a vending device.
เขาหาเงินให้ เรา
It might be something to bring you back to health.
ตรงนี้ก็ไม่ อยากซื้อเท่าไหร่
Probably a good idea.
โอเค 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 เปิดห้อง เอ้ย ตกใจอะไร ไม่อยากฟัง
Huh.
โอเค เฮ้ย ได้เกียร์ฮะ อะไร throttle control ก็คือ เราจะสามารถเบรกบน control เบรกบนสกายไลน์ได้ดีขึ้นนั่นเอง เรายังไม่ใช้ครับ แต่เราเก็บไว้ก่อนดีกว่า เก็บได้ครับ เราจะสามารถเลือกเก็บหรือเลือกใช้ก็ได้ครับ เวลาเก็บเคสเกียร์เนี่ย เปิดหน่อยสิ โอเค
Hey,
ตรงนี้
mister. We'd like to help you.
Do I know you?
Back at the lottery, you...
อ๋อ
Without you,
เอ้ย อ้าว
Daisy always said somebody like you would come along.
ไป เทคแล้ว จำสองคนนี้นะ เขาเป็นทาสที่เราจับไอ้บอล777ได้แล้วเขาจะให้เราปาครับ แต่ว่าเราไม่เลือกปลาสองคนนี้ครับ เราเลือกปลาไอ้ฟิงค์ฮะ แล้วเขาคนนี้ก็มาขอบคุณเรานะ ตรงนี้นั่นเองนะครับ เป็นไร จะอ้วก โด นี่มันมีก็อ่ะ ขอโทษ โอ้ยเสาหมดเลยอะ ห้องเนี้ย
This ain't no place for you, sir. You best be on your way, or there's gonna be trouble for us both.
โอเคกูจะหา กูจะโอ้ย หนักหนักหนักแย่แย่แย่ย่ำแย่ ยิ่งเมาเข้าไปใหญ่
Please, sir. Please.
ล้างหน้าได้ปะ จะได้ส่างเมาอะไรงั้นอะไรเงี้ย
Rain's gonna fall on me.
เดี๋ยวนึงนะครับกด O ครับ กด O เพื่อเป็นการดู objective นะแล้วก็ดูพลังวิกเกอร์ของเราว่าถึงระดับขั้นไหนแล้วแล้วก็ดูกล่องเสียงเอ้ยแผ่นซีดีที่เราเก็บได้เราสามารถย้อนกดนี้เพื่อย้อนกลับมาฟังได้แล้วตรงนี้ก็เป็นเกียร์ของเราเนี่ยเอง นะฮะซึ่งตรงนี้กูไม่ได้ใช้ไม่ใช่เหรอวะ กูใช้นี่ ตรงนี้ก็ โอเค โอเค โอเคเอ้ยมึน หายเมาซะดิ โอ้โหไม่ฟังอ่ะ น่าเบื่อ โอเคได้มา14เหรียญเยี่ยมยุทธ เล่นอะไรกันไอเด็กเฮอร์มอย <laughs> เอ้ยเงิน
What do you mean, not well? As in one store?
หมายความว่าไง
No,
มันเจ๋งอะ
She should disappear for a few months to Finkton or something.
คุยอะไรกันอ้าวนี่ก็มาม่อ กันอีก
Why is one bathroom for colors and the other for whites?
It just is.
โอ้โห
Seems like an unnecessary.
ไอห้องน้ำนี่กับห้องน้ำนั้นแม่งต่างกันลิบลับราวฟ้ากับเหว
Hope you don't intend for me to follow you in there.
สวัสดีเจ๊ มีโทชีด้วยตรงนี้ จะมีของให้เราเก็บครับ นี่ไงใครมาลืมกระเป๋าก้อนโตตรงนี้วะ ไม่มีเลยใช่ไหมจะได้เข้าห้องน้ำหญิง <laughs> ห้องน้ำหญิงเว้ย
You trying to get us both arrested?
อะไรวะ กูมาดูผู้หญิงอาบน้ำถุยแล้ว อ้าวไม่มี ไม่มีตรงนี้นี่ไง เยี่ยม
Here you go.
นี่เอาไป เยี่ยมได้เงินอลิซาเบธแม่งโยนให้คุณ1เหรียญแต่แม่งเพิ่มที่3-4เหรียญ ตรงนี้ทะเลถลายเยอะเลยยังอะไรวะ Solving the Irish problem แนวโน้ม ของปัญหาอะไรวะ
It's one thing to find out you're running around planting kisses on other girls, but little Mary McCarthy <gasps> and that horrid Erin O'Malley.
อาจ จะ เหมือนกำลังจะเทศลูกอยู่นะครับไม่สนใจครับรู้เหมือนลูกแม่งวิ่งสนไปชิบหายไปบอดครับก็ไม่เป็นไร
Come and take a photograph with the father of our country.
Motorist มึงหน้าเหมือน
Chop down the cherry tree.
เจเรมี อาร์ฟิงไงนะ
He crossed the Delaware on
แต่ไม่สนใจ Hall of Hero หอเกียรติยศของวีรบุรุษหอวีรบุรุษเหรอ ดีเจ
Annabelle? Excuse me?
Annabelle
Annabelle, it's me, Esther.
Oh, no, I'm not Annabelle.
Are you sure?
Are you sure?
My name is Elizabeth. Do I know you?
ฉันชื่ออลิซาเบธ
Elizabeth. Isn't that a lovely name?
รู้จักชื่อนี้ไหม
That was
เป็นชื่อที่น่ารักดีนี่
odd.
Last customer.
ชอบชื่อนี้เหรอ
Park's closing. Park's closing, everyone.
อะไรเอ่ย มองหน้าทำไม
Excuse me.
โอ้ excuse me
Benefit from a shower.
ขอโทษนะ
Guess I haven't paid much attention.
ได้ ไปไม่ได้ เย่เย่เย่ ปะไปไหนทางไหนไม่ได้เหรอวะ
If you're in such a hurry, go on ahead.
Go ahead ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้มีทางไปอยู่ มีเงินเพียบเพียบ ได้500ครับ ทีนี้กูก็ไม่ต้องกลัวตายแล้วนะฮะ
Have you got sauerkraut?
Sauerkraut? I guess so.
I'll take,
โอเค
one.
ด้านนี้ก็มีให้ลง
How much?
ตรงนี้มีอะไร อ้าว ก็ทางเดิมนี่หว่า อะไรของกูเนี่ย โอเค ไปได้ครับ ไปซื้อตั๋วครับ Gondola Station นะ เดี๋ยวขอหาของแป๊บนึง ตรงนี้เรายังจะไม่ควรเก็บนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพวกทหารมาโจมตีเราฮะ เก็บไว้เพิ่มเลือดตอนนั้นดีกว่า ตอนนี้เลือดเต็มอยู่ไม่ควรไม่งามนะ อ่ะ ไปซื้อเลย กดกริ่ง
Two tickets for passage to the First Lady airship.
ขอตั๋ว2ใบ
Yeah, just a minute, friend.
ไปที่ First Lady ขอ
How do you want to proceed?
In a bit of a rush, pal.
ต้องการ อะไร
Hey, mister,
โอเค
you're gonna get mustard all over your nice suit.
Uh-huh. I got it. I'll ring you back once the matter's in hand.
ก็ดี ตรงนี้ครับมันจะให้เราเลือกว่าจะยังไง
I don't like this.
กู
Stay where you are!
หยิบ มึงก็เลยเอ้ย อะไรวะ อะไรวะ โอ้
Get off of me!
อลิซาเบธมันโหดสัตว์ คือถ้าเกิดเราไม่กด Q เมื่อกี้ครับ เขาก็จะเอามีดมาทิ่มมือเรานะ ซึ่งผมไม่ชอบนะ โอ้ย อะไรวะ เอ้ย นี่ฮะ ตรงนี้จะ อ้าว โอ้ย shotgun แม่งแรง ไม่ได้ละ ปล่อยให้ยิงไม่ได้ละ มันเกินไปละ มันอยู่ไหนวะ อ้าว เอ้ย อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง วิกเกอร์สไปก่อน อีกา รู้จักว่า โอ้โห เกือบตายหำ เออ ไปแดก เอ้ย ได้มาแล้ว อือหือ
From me!
อะไรวะ
Let me out!
Street Sweeper
I want out!
Elizabeth!
Stay away from me!
อ้าว มันเห็นเราฆ่าคนมันเลยหนีฮะ ยังไง ยังไง ยังไม่จบครับ มันไม่ใช่จบจะจบ เอ้ย มันไม่ใช่จะจบง่ายๆ โอ้ย ลิ้นกูพันละ มาเลย มาเลย กูเตรียมพร้อมละ ขอสร้างรังนกแป๊บนึงฮะ เข้ามาเลย อือหืออ้าวเฮ้ยไอเชี่ยนั่นทำไมมันล่องหนวะ เออตายหรือยังโอ้จะตายแล้วเนี่ยวะ โอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมา เออ เออตะโกนไปก่อนนะเดี๋ยวกูขอเก็บตังค์เอ้ยเก็บตังค์เก็บเงินก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง Preserve Elizabeth ไปง้อ Elizabeth กันเถอะครับ <laughs> ต้องง้อต้องง้อไม่ได้ไม่ได้ หมดยังหมดแล้วใช่ไหม มาแล้ว มึงมาจากไหนวะ เออ โอ้โหหน้าแตกครับ เอ้าเมื่อกี้กูเห็นไม่มีเลือดตรงหน้าไม่ใช่วะ เก็บยังเนี่ยเก็บแล้ว ปิด ไม่ชอบนะ แล้วลุง <laughs> ลุงดูลุงตายเลยทำหน้าอย่างฟินอะ <laughs> ทำหน้าอย่างฟินจริงๆนะครับตายแล้ว ช็อก shocking
Where is she?
ใครต้องการที่จะมีพลัง power คือพลังงานนั่นเอง
Great.
แต่ energy ก็เป็นพลังงานได้แล้วเนี่ย เราเข้ามาตรงนี้เพื่อจะเอาสิ่งของบางอย่างครับที่ดูสำคัญยิ่งยวด อ้าว
Feel better already.
อ๋อถ้าเกิดเราตายที่เราเก็บมาเมื่อตอนต้นก็จะไม่ได้อัปเกรดเหรอวะ เฮีย ถ้าเกิด game over ก็เป็นอย่างงี้ใช่ปะ เฮียแม่งใจร้ายว่ะ ถึงว่าทำไมเลือดกูว่ากูอัพมาแล้วแม่งน้อยเหลือเกิน สัตว์ คอยดูกูจะไม่ตายแล้ว ถ้าตายแล้วแม่งลำบาก เก็บกระสุน ตรงนี้มีของให้เก็บเพียบนะครับ ตอนนี้เข้ามาเก็บแล้ว โอ้เมา อีกแล้ว ซอหายเกลี้ยง ไปดีกว่า พานี้เล่นนานไหมวะเนี่ย ไปละเอาเข้ามาทางไหนวะเนี่ย ทางเรามาจากทางนี้ก็ต้องไปทางนี้ อ่ะ ดี
Get away from me!
Hey, come back here!
เฮ้ย come back กลับมานี่นะ กลับมา ไม่งั้นฉันจะฆ่าเธอ เหมือนมันกำลังพยายามอะไรอยู่ เดี๋ยวกูขอเก็บตังค์เก็บเงินแป๊บ มีเยอะแยะนะ ไม่มี อะไรวะ อะไรอลิซาเบธ ตรงนี้มีของไหม โอ้ไม่ไหว โด ต้องให้พี่ช่วยได้เลย
You killed those people. I can't believe you did that.
คุณฆ่าคนฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
They're all dead.
คุณทำอย่างนั้นได้ไง
You killed those people.
เขาตายหมด เลย คุณฆ่าคน
Elizabeth,
You're a monster.
คุณปีศาจ ทำไมวะ
what did you think was going to happen? Hmm?
คิดว่าฉันอยากจะให้มันเกิดขึ้นเหรอ
Do you understand the expense
ต้องเข้าใจ ว่า
people went through to keep you locked up in that tower?
อะไรวะ ประชาชนพวกนั้นเขา ขังเธอไว้
You think people like that are just going to let you walk away?
ใน tower อะไรวะ
You are an investment, and you will not be safe until you are far away from here.
ทีกูขอ บางคำก็แปลไม่ออก เลย
What do they want from me?
I don't know.
โอ้ย
One thing I've learned.
พวกเขาต้องการอะไรจากฉันนะ
If you don't draw first, you don't get to draw it.
โอ้ยแม่ง นายเข้าใจกูหรือยัง
You're bleeding. Come here.
คุณเลือดไหลอะ มัน ตรงนี้ถ้า เกิด
What happened back there?
เราโดนมีดแทงเขา ก็จะเอาผ้ากระโปรงมาพันแผลให้เราฮะ
It's not the last of it. There.
แต่ตรงนี้เราไม่ได้เราเลือกที่จะยกปืนขู่เลยฮะ พอดีกูรู้ไงไม่อยากเจ็บตัว Take Elizabeth to the First Lady พา Elizabeth ไปที่
I suppose I best get you started.
First Lady Airship นะฮะผม
I about medicine. Do my best to keep you supplied with remedies.
โอเค ตอนนี้
If I go deeper, I'll
สองคู่ นี้งอนกันยาวครับผม
try to keep on the abyss.
ในเรื่องนี้มีงอนกันเยอะฮะ งอนหลายช่วงอยู่ ไม่เข้าใจเหี้ยอะไรกันก็งอนนะ เป็นห่าอะไรก็ไม่รู้ อ้าวกดไปกลับไปได้ด้วยนะ กลับก็โง่ มีกระเป๋าไม่มีเหี้ยอะไรเลยเอามาทำไมเนี่ย ไม่มีจริงวะ หมดแล้ว โด ตรงนี้ก็เราสามารถ use telescope เพื่อ ปลด equipment ได้นะครับผม เยี่ยมเราทำไปแล้วเหรอ กำ โอเคหมดหรือยังโอเคเดี๋ยวก็ ถ่ายมากี่นาทีเนี่ยน่าจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งฮะก็ขอตัดจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าก็ จะเอามาให้ทำได้ดีกว่านี้นะฮะ <laughs> คลิปนี้มีบูน้อยใช่ไหมฮะถ้าเท่าที่สังเกตก็ อะไรวะ เหมือนเป็นเรือปะปากเรือ โอ้ช่างเหอะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ